เคยสังเกตไหมคะว่าบางทีเรื่องราวของคนคนหนึ่งเนี่ยในโลกออนไลน์กับในชีวิตจริง มันเหมือนเป็นหนังคนละม้วนกันเลย
อืม จริงครับ ต่างกันแบบสุดขั้วเลยก็มี
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์แบบนั้นเลยค่ะ ที่เกิดขึ้นกับนักร้องดาวรุ่งวัยแค่ สิบสาม ปี น้องต้นข้าวสุปริยา
อ๋อ น้องต้นข้าว
คือในขณะที่น้องดังเป็นพลุแตกเลยนะคะ มีแฟนคลับรักทั่วประเทศ แต่อีกด้านหนึ่งในโลกโซเชียลโอ้โห มีดราม่าร้อนระอุชนิดที่ว่าแทบจะเผาไหม้กันเลย
ครับ ผมก็เห็นผ่านๆอยู่เหมือนกัน
เราได้รวบรวมข้อมูลจากคลิปต่างๆ ที่ติดตามเส้นทางของน้องมา แล้วภาพที่เห็นมันต่างกันมากจริง ๆ ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกโลกสองใบของน้องต้นข้าวไปพร้อม ๆ กัน
ครับ ทั้งโลกออนไลน์ที่ขัดแย้ง กับโลกความจริงที่ดูจะอบอุ่นกว่า
ใช่ค่ะ เพื่อดูว่าเราจะเข้าใจอะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า คือดิฉันไปไล่ไทม์ไลน์มาแล้วก็ยังอึ้งอยู่นะคะว่า เรื่องใหญ่ขนาดนี้มันเริ่มมาจากคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียแค่คอมเมนต์เดียวจริงๆหรอ
คอมเมนต์ที่ว่าเปลี่ยนปาวลีเป็นต้นห้าวได้ปะใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แค่เนี้ยมันกลายเป็นระเบิดได้ยังไงคะ
เอ่อ มันเป็นธรรมชาติของโซเชียลมีเดียในยุคนี้เลยครับ คือตัวคอมเมนต์เองอาจจะไม่มีอะไรเลยนะ
ค่ะ
แต่พอดีมันไปจุดติดในจังหวะที่ใช่พอดี มันเหมือนอืมเหมือนเราโยนไม้ขีดก้านเดียวลงไปในกองฟางที่ชุ่มน้ำมันนะครับ
อ๋อ
อัลกอริทึมมันถูกออกแบบมาให้ดันเรื่องที่กระตุ้นอารมณ์คนได้เยอะๆ โดยเฉพาะเรื่องดราม่า เรื่องเปรียบเทียบ มันเลยถูกขยายเสียงให้ดังขึ้นๆจนควบคุมไม่ได้เลย
เข้าใจเรื่องอัลกอริทึมเลยค่ะ แต่มันก็อดสงสัยไม่ได้นะว่า ถ้ารู้ทั้งรู้ว่าเป็นแบบนี้ทำไมเพจใหญ่ ๆ หรือแม้แต่ศิลปินรุ่นพี่บางคนถึงยังเอ่อเลือกที่จะกระโดดเข้ามาสาดน้ำมันเข้ากองไฟอยู่ล่ะคะ
กันนั่นน่ะสิครับ เพราะเพจใหญ่เอาไปเล่นต่อ จากแค่ความเห็นของคนคนเดียว มันก็กลายเป็นประเด็นสาธารณะทันที
แล้วพอมีศิลปินรุ่นพี่ออกมาตอบโต้อีก
ยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้ จากเรื่องเล็ก ๆ มันเลยกลายเป็นการปะทะกันของกลุ่มแฟนคลับไปโดยปริยายเลย
อืม
และถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดนะครับ จุดที่มันน่าเศร้าที่สุดของเรื่องนี้ คือน้องต้นข้าวซึ่งเป็นศูนย์กลางของเรื่องอะ
ค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่ได้เป็นคนเริ่มเลย
ไม่ได้เป็นคนเริ่ม ไม่ได้ไปพาดพิงใคร แต่กลับต้องมารับแรงกระแทกทั้งหมด เพียงเพราะน้องกำลังดังกำลังมีความสามารถที่โดดเด่นขึ้นมา มันเหมือนโศกนาฏกรรมย่อมๆเลยนะ ที่เด็กอายุ สิบสาม ต้องมาเจออะไรแบบนี้
ตอนแรกนึกว่าเรื่องนี้จะจบแบบดราม่าออนไลน์ทั่วไปนะคะ คือด่ากันไปมาสักพักแล้วก็เงียบไป แต่ปรากฏว่ามันมีจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมาก
ครับ
คือมีคนในวงการสื่อเองที่กระโดดเข้ามาในเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับ แล้วไม่ใช่แค่เข้ามาแสดงความเห็นนะ แต่เหมือนเข้ามาเพื่อเปลี่ยนเกมเลย
ใครคะ
คนนั้นก็คือพี่เอกอัคคี สื่อมวลชนรุ่นใหญ่ที่อยู่ในวงการมาน่าจะเกือบ สามสิบ ปีแล้ว
อ๋อ ค่ะ
การออกมาของพี่เอกมันทรงพลังมากครับ มีประโยคหนึ่งที่เขาพูดไว้ แล้วมันเหมือนเบรกหัวทิ่มเลยนะ คือสิ่งเดียวที่ผมรับไม่ได้ที่สุด คือการรังแกเด็ก
โห
คำพูดคำเดียวสั้นๆ ครับ แต่มันเปลี่ยนทิศทางลมของดราม่าทั้งหมดเลย
จริงค่ะ มันเหมือนเป็นการดึงสติคนเลยนะ ว่าเดี๋ยวก่อน เรากำลังพูดถึงเด็กคนนึงอยู่นะ
ใช่ครับ
แล้วที่ดิฉันว่ามันฉลาดมากคือ พี่เอกย้ำชัดเจนเลยว่าเขาไม่ใช่ญาติ ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับน้องเลย
ครับ เขาบอกว่าที่ทำไปเพราะมันเป็นหน้าที่ของสื่อที่ต้องนำเสนอความจริงอีกด้าน มาคานกับกระแสลบๆที่กำลังถาโถม
อือหือ
ถูกต้องครับ และพี่เอกไม่ได้แค่ปกป้องนะ แต่เขา reframe หรือว่าเปลี่ยนมุมมองที่คนมีต่อน้องต้นข้าวไปเลย
ด้วยการเล่าเรื่องชีวิตอีกด้านที่หลายคนไม่เคยรู้
ใช่ครับ
ใช่เลยค่ะ พอได้ยินเรื่องที่ว่าน้องเคยลำบากขนาดต้องไปร้องเพลงเปิดหมวกในตลาดนัดเพื่อหาเงินเรียนหนังสือนะ โอ้โห
ภาพมันเปลี่ยนไปเลยเนาะ
ภาพในหัวเปลี่ยนไปเลยค่ะ จากเดิมที่อาจจะมองว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ที่น่าอิจฉา กลายเป็นภาพของเด็กผู้หญิง นักสู้คนหนึ่งที่สู้ชีวิตมาตลอด
นั่นแหละครับ มันคือการตบหน้าสังคมเบาๆ แล้วตั้งคำถามกลับไปว่า อย่าเอาเด็กไปปะทะกับผู้ใหญ่ เราควรเป็นผู้ใหญ่ที่ปกป้อง ไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่รังแก
อืม
มันคือการบอกทุกคนว่า เฮ้ เรากำลังทำอะไรกันอยู่ กำลังปล่อยให้ความขัดแย้งบนโลกออนไลน์มารุมทำร้ายเด็กคนหนึ่งที่กำลังไล่ตามความฝันของตัวเองอยู่หรือเปล่า
แต่ในขณะที่โลกออนไลน์กำลังไฟลุกท่วมไปด้วยดราม่านะคะ พอเราตัดภาพมาที่โลกความจริง โอ้โห มันคือหนังคนละม้วนเลย
ครับผม
โดยเฉพาะภาพจากงานดวลเพลงชิงทุนสัญจรที่ตลาดชัชวาคลองเจ็ด บรรยากาศมันเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น เหมือนอยู่กันคนละจักรวาลเลยค่ะ
ภาพที่เราเห็นในโลกจริงมันน่าสนใจมากครับ คือมันไม่ใช่แค่คนสองคนที่มาช่วย แต่เหมือนมีเครือข่ายที่คอย support กันเป็นระบบเลย
ทั้งรุ่นพี่ทีมงาน แฟนคลับ
มันเป็นเหมือนระบบนิเวศที่แข็งแรงมาก ๆ ที่คอยปกป้องน้องเขาอยู่
ใช่เลย ในระบบนิเวศที่ว่าเนี้ยมีคนหนึ่งที่โดดเด่นมากจริง ๆ แฟนคลับยกให้เป็นเหมือนพี่สาวแท้ ๆ ของน้องต้นข้าวเลย
อ๋อ หมายถึงพี่กีตาร์นิพาพรแชมป์ ยี่สิบห้า สมัยคนแรกของรายการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่กีตา
เก่งมาก แต่นอบน้อมแล้วก็คอยดูแลรุ่นน้องเสมอ
ดิฉันไปเจอคลิปหนึ่งที่ดูแล้วแบบขนลุกเลยค่ะ มันเป็นโมเมนต์ที่กดดันมากบนเวที คือเป็นจังหวะที่น้องต้นข้าวเหมือนจะลืมเนื้อเพลง
โอ้โห ฝันร้ายของนักร้องเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น มันสุดยอดมาก
ยังไงครับ เล่าให้ฟังหน่อย
คือพี่กีตาร์ที่ยืนอยู่ข้างๆ สังเกตเห็นพอดี แต่แทนที่จะตกใจหรือทำให้น้องเสียสมาธินะคะ เขานิ่งมาก แล้วก็ค่อยๆ ขยับปากบอกเนื้อเพลงให้น้องแบบเงียบที่สุด
โห
แนบเนียนที่สุด ถ้าไม่สังเกตดีๆ แทบไม่เห็นเลยค่ะ
นั่นคือสุดยอดของการ support เลยนะ มันคือการส่งข้อความที่ไม่มีคำพูดออกไปว่า ไม่เป็นไรนะ พี่อยู่นี่ไม่ต้องกลัว
ใช่เลย
มันทรงพลังกว่าคำพูดปลอบใจเป็นร้อยเป็นพันคำอีก นี่คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ครับ มันคือวัฒนธรรมองค์กรที่ดี คือความสัมพันธ์ของพี่น้องที่แท้จริง
เอาละค่ะ พอเราเอาภาพสองโลกที่มันต่างกันสุดขั้วนี้มาวางข้างกัน ครับ โลกออนไลน์ที่เสียงดัง แต่เหมือนจะว่างเปล่า กับโลกจริงที่อาจจะเงียบกว่า แต่กลับทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ สรุปแล้วเราเรียนรู้อะไรจากปรากฏการณ์นี้ได้บ้างคะ
สิ่งที่น่าทึ่งคือ โลกความจริงมันไม่ได้แค่มีอยู่เฉยๆนะครับ แต่มันทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะกันพิษจากโลกออนไลน์เลย
เกราะกันพิษ
ใช่ครับ พูดได้ง่ายคือ แทนที่จะไปสู้ไฟด้วยไฟไปทะเลาะไปเถียงกันในโซเชียล เขากลับเลือกที่จะสร้างกำแพงหนาๆ สร้างพื้นที่ปลอดภัยขึ้นมารอบตัวศิลปินแทน
เกราะที่ว่านี่ก็คือเครือข่ายของพี่เลี้ยง คนในวงการแล้วก็ชุมชนแฟนคลับตัวจริงนี่เองสินะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วมันก็มีตัวเลขมายืนยันเรื่องนี้แบบชัดๆ ด้วยนะ คือผลคะแนนโหวตจากรางวัลของไทยรัฐไทยรัฐอวอร์ดที่น้องต้นข้าวได้ไป
เท่าไหร่ครับ
สองแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คะแนน
โหสองแสนสาม
นี่มันตัวเลขระดับประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ตัวเลขนั้นมันเป็นข้อพิสูจน์ที่เถียงไม่ได้เลยครับ มันบอกเราชัดมากว่าสุดท้ายแล้ว พลังเงียบในโลกจริง ๆ เนี่ย
ค่ะ
มันมีอยู่จริงและมีพลังมากกว่าที่เราคิดเยอะเลย คะแนนโหวตมหาศาลขนาดนี้ มันไม่ได้มาจากคนที่ตามกระแสดราม่า แต่มาจากคนที่รักและชื่นชมในความสามารถและตัวตนของน้องจริงๆ
อืม
ซึ่งนี่แหละครับ คือตัวตัดสินความสำเร็จในระยะยาวของจริง
โห พอไล่เรียงมาตั้งแต่ต้นจนจบ มันเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนและมีมิติมากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ
ครับผม
จากแค่คอมเมนต์เดียวในโซเชียล กลายเป็นดราม่าใหญ่โต มีผู้ใหญ่ที่น่าเคารพเข้ามาช่วยคลี่คลาย แล้วสุดท้ายพลังของเครือข่ายในโลกความจริง ก็พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นของจริง
ใช่ครับ เรื่องนี้มันสะท้อนความท้าทายของศิลปินในยุคนี้ได้ดีมากเลย ว่าแค่มีความสามารถอย่างเดียวอาจจะไม่พอละ
ไม่พอแล้วจริง
แต่ต้องมีระบบสนับสนุนที่ดีพอ ที่จะรับมือกับแรงกดดันมหาศาลจากโลกออนไลน์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ให้ได้ด้วย
ๆ ค่ะ
มันเลยน่าคิดต่อนะครับว่า ในยุคที่ใครๆก็เป็นนักวิจารณ์ได้แค่ปลายนิ้ว
อืม
เราทุกคนไม่ว่าจะในฐานะคนดู สื่อ หรือแม้แต่คนในวงการเอง จะมีส่วนร่วมในการวิจารณ์ สนับสนุน หรือปฏิบัติต่อเพชรเม็ดใหม่ๆ เหล่านี้อย่างไร
อ่ะ
เพื่อให้พวกเขาสามารถเติบโตและเปล่งประกายได้อย่างที่ควรจะเป็น โดยที่ไม่ถูกพายุดิจิทัลพัดทำลายไปซะก่อน